สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ POO KOZA 1นะครับ POO KOZA 1นะครับ number 1นะครับ โอ้ของอะไรเยอะแยะ ตาแปะสมดไอ้สัส อะไรเนี่ย โอ้ของฟรี ของฟรีไม่มีในโลกนะครับน้องๆ พี่ๆน้องๆ ของฟรีไม่มีในโลกนะครับ กดไม่ติดไอ้เหี้ย เบ็ดก็จะหมดไอ้สัก ชุติมาใครว่ารับไปเถอะ รับได้รับเลย เราก็จะไปเล่น เราก็จะโอ้ทุย เราก็จะไปเล่นจัดอันดับ CVC กันนะครับ จะโชว์ skill โหดๆนะครับ ก็ไม่อยากจะโม้อะครับ คอยดูกันนะครับผมจะเก็บกี่คิวนะครับตานี้นะครับ ผมยังไม่มี clan นะครับเพราะเราเพิ่งสมัครนะครับ อย่ายิงให้เปลืองกระสุนดิ เอามาให้กูก็ได้ถ้ามึงไม่ใช้อ่ะ รู้ไหมของจริงใกล้ขายได้เม็ดละกี่บาทไอ้เหี้ย กระสุนนะไม่ใช่ตึ๊ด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  เอ้า ยิงล้มกันเมื่อไหร่วะ มันอยู่ไหนกันเพื่อนคุณยังบ่ได้ยิงเลย เอามันอยู่ด้านนี้มันอยู่ด้านนี้ ได้1คิวนะครับตานี้นะครับ เราก็เล่นทอมสันกันดีกว่านะครับเราจะไปลากหัวบอทนะครับ ก็ไม่ได้บอทนะครับก็คนทั้งนั้นเลยครับ
ไม่ใช่คิว ไม่ใช่ใจ
เราก็ต้องรีบสักหน่อยนะครับ มันมาด้านซ้าย ถ้าที่ผมเห็นนะสองคนนะครับ สอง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  สอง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  สองสองสอง เอาเพื่อนตอดไอ้เหี้ย
ไอ้ปุ่นไม่รู้จักปิดตูหลังตูหน้าตูไรเลยปืนแล้วอ่ะ
เพื่อนตอดไอ้ซาด ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันตรงนี้แล้วนะครับ โอ้ลืม ถือปืนนะครับ โอ้เพื่อนล้มเพื่อนล้ม ไม่ติดหัว ไม่ติดหัวสักเม็ด ไม่โดนสักเม็ด ไม่ต้องซื้อเยอะแบบนี้ก็ได้เพื่อน นี่นะครับสเต็ปของผมนะครับ โดดปั๊บแล้วก็ปั๊บแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกสเต็ปหนึ่งไม่บอกนะครับสูตรลับ มาแล้วมาแล้ว เอ้ากูโดนอะไรวะ โดนอะไรวะ ช่วยหน่อยครับ เอากูตกใจ ไอ้เหี้ยโอ้โห กูรู้แล้วกูเล่นกับอะไร โอ้โหตัวนี้ก็ วงมาแล้วโอ้โหแพ้ครับแพ้ชัวร์ๆเลยครับ แพ้ อีเหี้ยเอ้ย วงมันแรงช่วงนี้อะ GM ปรับใหม่แล้วอีควาย อีเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย กูไม่ได้โชว์ลีลาเลย ไอ้หำ โอ้ใครมาเล่นเน็ตเกตอีกว่าอีบอทเอ้ยอีบอท อีบอทอีบอท ปลงปลงปโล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 โปชิงจิงจิงปโลปโป ดีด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  ดีดโว้ย ผมบอกว่าผมดีด แต่คุณว่าไม่ดีด และคุณโรปลือว่าผมไม่ดีด ใครมันมาตอดไผ่ ผู้ใดมันตอดไผ่ ช่วยบอกข่อยแน่ กระจอกแต่โอ้ผมเพิ่งได้3คิวเองอะครับทุกคน ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เอ้าทำไมไปติดตีนวะ เก็บตีเดียว3เลยครับเก็บคนเดียว3โหดเกินไป ตอนนี้ผมจะเก็บ4นะครับเก็บ4นะครับเก็บ4นะครับ7คิวเน้นๆนะครับพอได้กำลังใจจากทุกคนผมก็เก็บ4เน้นๆนะครับ โหดเกิน โหดเกินนะครับ สำหรับ โอ้โหโหดเกิน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาคุณผู้ชม ไป เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ และลืมอย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe และกดไลค์กันด้วยนะครับ